นี่นะครับ พระสมเด็จที่เป็นเนื้อหยกเนื้อหยก
แล้วก็ เป็นเนื้อหยกด้วย
ที่ใครบอกไหมนี่
เนี่ยครับ
เครื่องมีนะทีนี้เช็คได้ทันทีเลย
เช็คได้หมด
พระสมเด็จเนื้อหยกเขียวหยกแดงหยกดำ พระชุดเบญจภาคีที่เป็นเนื้อหยก
เนี่ย ใช่ครับ
นี่ ใครเล่นพระสายวังนี่สบายใจได้นะครับมีผู้นำในการเล่น
เนี่ย
นี่
เนี่ยมีตัวอย่าง
ผู้นำใส่กรอบทองคำล้อมเพชร
ทองคำใช่ล้อมเพชร
คือถ้าเขาไม่มั่นใจเขาไม่ใส่
ถ้าไม่ ใช่ครับเพราะว่าค่ากรอบไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เฮียอย่างกับไอ้สมเด็จเนื้อหยกสององค์นี้เฮียได้มาจากทางไหน
นั่นมันจะเหียยอด
นี่นะครับ
อ๋ออยากศูนย์สมบัติสามแผ่นดินเนี่ย
อันนี้ง่ายนี่เครื่องผมมียืมมาจิ้ม
เครื่องมันมีอยู่แล้วใช่จริง
ทีเดียวก็รู้
ง่ายนะครับนี่
มันเป็นหยกประเภทคาซิโดนี่
หยกเนื้ออ่อน
หยกเนื้ออ่อนใช่ครับหยกและแต่ที่สำคัญคือต้องเช็คตรงนี้ด้วยนะครับ
ได้กลมเยอะเนื้ออ่อนนะครับ
แผ่นนี้ต้องเป็นทองคำแท้เท่านั้น ถ้า
ถึงเล่นกัน
ที่เขาเล่นกันถ้าไม่ใช่